สวัสดีค่ะรดาบาร์เบอร์ค่ะ วันนี้นะคะจะมาแชร์เทคนิค การตัดผมลูกค้า request มาบอกว่าอยากได้สั้นแต่ว่าไม่เอาขาว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าช่างจะดีไซน์แบบออกมาให้ลูกค้ายังไงนะคะ นะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะคะทุกคนความสะอาดของร้านก็เป็นสิ่งสำคัญนะ ทุกคนอย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์ที่อุปกรณ์ด้วยนะ เราจะใช้เบอร์ 4 นะคะ ในการขึ้นทรงให้ลูกค้า เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเป็นลักษณะของผมบาง ถ้าเราขึ้นเบอร์ต่ำมากเนี่ย มันก็จะทำให้เห็นฐานผมเขาแล้วมันก็จะดูฐานผมเขา ประมาณว่า ฐานผมเขาก็จะ ดูบาง แล้วทำให้มันไม่ดูหนานะ ต้องขึ้นฐานเบอร์ใหญ่หน่อย แต่ถ้าเกิดมันยังดูไม่สวยหรือยังไงเนี่ย เราก็ปรับเปลี่ยนเบอร์ได้นะล่นขึ้นล่นลงได้เดี๋ยวขอยืดตัวนิดนึงนะยืดตัวเลย ต้องการสั้นแต่ไม่ขาวนะ โจทย์ของลูกค้า ช่างก็จะตัดแบบ ทุยสูงแต่ไม่ขาว นะคะ แต่ด้านข้างช่างคิดว่าช่างจะไม่ยกสูง จะตัดแบบว่า ข้างๆให้เป็นออกแนว รองทรงกลางอ่ะ แต่ว่าข้างหลังอ่ะจะขอให้ทุยสูงหน่อย แล้วแต่เราอะแดปงานเลยนะทุกคน ข้างๆรองทรงกลาง แต่ข้างหลังเราจะตัดเป็นทุยสูง นะคะ โจทย์ลูกค้ามาว่าไม่ขาวแต่ขอสั้น ช่างก็เลยจะดีไซน์แบบนี้นะ เดี๋ยวไม่หมุนกระจกเอ้ยไม่หมุนเก้าอี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวพอตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูงานเนาะ ว่า ช่างดีไซน์แบบออกมาให้ลูกค้าแบบนี้ นะคะ ขึ้นทรงนะ ใช้เบอร์ 4ขึ้นทรง มันก็จะไม่ขาว ยิ่งเราใช้เบอร์สูงๆขึ้นทรงอ่ะ มันจะทำให้ไม่ขาว ไถยังไงมันก็ไม่ขาวนะทุกคน เพราะโจทย์ไม่ต้องการขาว เราขึ้นทรงเสร็จแล้วนะ เราจะใช้เบอร์ 1.5 ถ้าเบอร์ 1อ่ะ ช่างคิดว่ามันจะขาวไป เราจะใช้เบอร์ 1.5 ในการ ไถที่ส่วนจรเนาะนี่นะคะ สะบัดให้ไปเชื่อมกับเบอร์4ไปเชื่อม อย่าไปไถให้มันสุดนะเหมือนเดิมที่เคยสอนตามคลิปอื่นๆก็คือแค่ช่วงหยักของเส้นผมพอเนาะ เราไถย้ำตรงไหนดูมันหนา มันไม่กลมไม่กลืนอ่ะเราไถย้ำบ่อยๆนะทุกคนถ้าเราการไถย้ำบ่อยๆมันจะช่วยเราได้ ช่วยให้ส่วนที่มันหนาๆเนี่ยมันจะบางแล้วมันไถให้มันดูกลมกลืนอ่ะทุกคน ทำยังไงก็ได้นะ ไถย้ำแต่วิธีการไถย้ำนี่แหละมันจะทำให้งานออกมาแบบ smooth ตามที่เราอยากได้ ด้านหลังก็วิธีการสะบัดข้อมือเนาะ จากที่เคยมีในคลิปไปบ้างแล้ว ทุกคนก็ไปฝึกหัดทำนะสำหรับคนที่ต้องการเป็นช่าง หรือคนที่เข้ามาดูแล้วต้องการแชร์ประสบการณ์ ก็แชร์ได้นะเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเรียนตัดผมหรือว่าตัดผมอยู่แล้วก็เข้ามาชมนะคะ สามารถแชร์ประสบการณ์ได้ ให้กับเพื่อนๆที่เขาอยากเป็นช่างตัดผมเนาะ ดูเหมือนง่ายนะทุกคน ดูเหมือนง่ายแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายนะ ถ้าเราไม่ได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็ฝึกเป็นประจำ บางทีเนี่ยเราไปไหนมาไหนมาเป็นเดือนๆเนี่ย พอเรามาเริ่มจากอุปกรณ์ใหม่อ่ะ มันก็จะดูเกะกะเก้งก้างเหมือนกันนะทุกคนมันก็ดูไม่ smooth เหมือนกันนะ ตัดผมเนี่ย เราก็ต้องฝึก แล้วก็ต้องตัดให้บ่อยๆสำหรับคนที่ อยากจะเป็นช่างตัดผมเนาะ ต้องฝึกปฏิบัติบ่อยๆการดูก็เป็นส่วนหนึ่งแต่การปฏิบัตินี่คือสำคัญสุดเลย มันจะทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นในการตัด แล้วเป็นการเรียนรู้การดูฐานผมของลูกค้าเนี่ยสำคัญมากนะ คนเส้นเล็กบางคนเส้นใหญ่ บางคนซอยมากๆก็ไม่ได้ตามฐานผมแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเราตัดบ่อยๆเราก็จะรู้เอ๊ะเราเคยตัดคนนี้ผมแบบนี้เป็นอย่างนี้ ผมแบบนี้เป็นอย่างเงี้ย ทีนี้พอวนรอบศีรษะแล้วนะช่างก็จะปรับเฟสนะจาก 1.5 เป็นเบอร์ 2 เป็นการเก็บเชื่อมไปอีกนิดนึง วนกลับนะทุกคนวนกลับ วนกลับ แต่พยายามอย่าให้ขาวสะบัดข้อมือนะทุกคน สะบัดข้อมือช่วย ถ้าส่วนไหนที่ ที่มันเป็นแบบ เป็นดำๆกระจุกอะ ส่วนไหนที่เป็นดำๆจุกเป็นกระจุกอย่างเงี้ย บางทีฐานผมอะนะ ให้เราใช้ปลายปัตเตอร์เลียนเนี่ย เห็นไหมทุกคนเอียง
อยู่ข้างหลังก็สวยเลย
เอียง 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 เอียงช่วยได้นะ มันจะช่วยในส่วนของที่ว่าบางที่มันจะเป็นกระจุกกระจุกกระจุกอะ มันจะช่วยได้นะทุกคน ไม่จำเป็นต้อง ทำหน้าปัตเตอร์เลียน ให้มันเป็นอย่างเงี้ยตลอดไม่จำเป็นนะ ส่วนไหนที่มันหนาเนี่ย เราใช้ปลายเนี่ยนะ ใช้ปลายใช้เงี่ยงด้านข้างสองข้างเนี้ย เนี่ยสะกิดได้ มันจะทำให้บางลง ทีนี้เราจะใช้หวีใหญ่นะ ในการเก็บทรง ช่างจะเป็นคนที่ต้องทำฐานด้านล่างให้มันโอเคก่อน แล้วค่อยๆเลื่อนไป ด้านบน มันไม่ตัดทีเดียวแล้วมันเสร็จออกมาสวยนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ช่างเคยเจอนะ ลูกค้าบางคนน่ะ เราปาดไปทีเดียวจะให้สวยเหมือนตัดเสร็จเลย บางคนก็ทำหน้าทำตาไม่พอใจ บางทีเราก็ขี้เกียจอธิบายนะ ทุกคนเป็นไหม แต่ช่างอะเป็นนะ บางทีเรายังตัดไม่เสร็จเลย หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง ว่าเราแบบทำไมไม่ บางทีเราก็บอก รอให้มันจบงานก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยหันซ้ายหันขวาไม่ชอบตรงไหนก็ค่อยบอก บางทีมันเสียจังหวะนะ ทุกคนเป็นไหมที่เป็นช่างอะ ถ้าเราตัดผมไปเรื่อยๆ แล้วลูกค้าหันซ้ายหันขวา เขากลัวเขาไม่หล่อ ช่างก็เข้าใจนะ อ๋อ เขากลัวเขาไม่หล่อ บางคนเราตัดหันไปหยิบอุปกรณ์ปุ๊บหันละ หันไปหยิบอุปกรณ์ปุ๊บหันละ บางทีเราเสียจังหวะนะ แต่บางทีเราก็อย่างว่าเลยนะ ทุกคนก็ต้องทำใจ บางคนเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ ถึงเราบอกเขา เขาก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ เราก็โอเค เขาเป็นคนแบบนั้นเอง เราก็โอเคปล่อยผ่าน แชร์ประสบการณ์นะ ทุกคนมียังไงก็ลองลงมา ผ่านโลกออนไลน์ แชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่จะเป็นช่างตัดผมเนาะ ดูแล้วก็ลองเอาไปฝึกปฏิบัติดู ช่วยได้ พอขึ้นหวีใหญ่ปุ๊บ ตรงไหนยังไม่เสร็จไม่เรียบร้อยนะ ช่างจะเป็นคนที่ต้องเก็บงานด้วยหวีเล็กนะ เดี๋ยวเราต้องเอาหวีเล็ก หวีเล็กเก็บรายละเอียด ตรงไหนที่ว่ามันยังไม่โอเค มันไม่ใช่ว่าตัดทีเดียวแล้วให้มันเสร็จ ให้มันสวย มันก็ไม่ใช่นะทุกคน มันก็ต้องช่วย มันก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆ เก็บงานไปให้มันดูดีไปเรื่อยๆ ทำฐานให้มันสวยก่อน ส่วนอื่นไม่สวยเดี๋ยวเราก็ ทำทีละขั้นตอนนะ แต่ถ้าใครชอบตรงไหนจะตัดความยาวก่อน หรือว่าจะซอยก่อน หรือว่าจะยังไงก่อน ทำได้ทุกอย่างทุกขั้นตอน ที่ตัวเองทำออกมาแล้วงานออกมาสวย ไม่จำเป็นต้องมาทำตามช่างก็ได้นะ บางคนชอบตัดความยาวก่อน เราก็ไปตัดความยาวก่อน บางคนชอบซอยก่อนตัดก็แล้วแต่ แต่คือว่าเวลางานออกมา มันไม่ขี้เหร่ มันดูดีลูกค้าพอใจเงี้ย ทำได้หมดนะทุกคน แต่เพียงแต่ว่าใครมีประสบการณ์ยังไงเราก็มาแชร์กัน แต่ก็คือโจทย์ของลูกค้าคืออยากได้สั้น สั้นแต่ว่าไม่ขาว เราก็ทำได้ นะคะ ต้องถามลูกค้านะ ถ้าทรงประมาณว่าไม่เอาขาวเนี่ย ควรที่จะตัดแบบ ข้างหลังให้เป็นรูปตัวยู ไม่ควรตัดหลังปล่อย แต่ถ้าลูกค้าชอบหลังปล่อยก็ไม่เป็นไร เราก็ถามเขา ว่าชอบหลังปล่อยหรือว่าชอบเป็นรูปตัวยูชอบกันตรงเนี่ยเขาเรียกกันตรง บางทีลูกค้าบอก ผมไม่เอากันตรงนะครับ ผมเอาตัว V ผมเอาตัว U เราก็หรือว่าจะเอาหลังปล่อย แบบถ้าดูในกระจกอะมันจะเป็นธรรมชาตินะ ถ้าหลังปล่อยอะ แต่ถ้าดูงานตาเปล่าปุ๊บมันจะเหมือนแบบมันทำไม ลายผมมันเยอะจัง มันก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะ แต่อย่างนี้เราจะถามลูกค้าว่า จะให้ตัดหลังตรงหรือหลังปล่อย ชอบแบบไหนคะ
หลังตรงค่ะ
หลังตรงเราก็ตัดหลังตรง ตัดก็ไม่ต้องมองกระจกนะทุกคน ช่างเป็นคนที่จะเก็บรายละเอียดจากการขั้นตอนสุดท้ายอ่ะ ให้เราหมุนหมุนดูกระจกเรากันตรงไหมกันตรงไหมไม่ตรงนะอะไรอย่างเงี้ย ช่างจะเป็นอย่างนั้นนะ จะดูงานจะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือขั้นตอนสุดท้าย บางทีเราจะกันเอียงกันอะไร บางทีก็ขี้เกียจดูกระจกอ่ะ เราจะถึงจะมาเช็คงานคือตอนสุดท้ายของการ ที่เราแบบจะเสร็จแล้วอ่ะ แล้วก็หมุนด้านซ้ายด้านขวาเก็บรายละเอียด อีกทีนึง ทีนี้ บางร้านอ่ะเขาจะมีกระจกข้าง กระจกหน้ากระจกหลัง แล้วก็ ไม่ต้องหมุนกระจกอ่ะ แต่ทีเนี้ยร้านช่างอ่ะ พื้นที่มันเอียง พื้นที่มันไม่ตรง เราจะติดกระจกเราก็ติดไม่ได้ เราก็เลยต้องใช้การหมุนกระจกแทน แต่ถ้าร้านไหนนะมีกระจก ตัดทางด้านซ้ายมองเห็นด้านขวา ช่างเคยไปอยู่นะ เป็นลูกน้องอยู่ร้านแถวท่าน้ำนนท์น่ะ ร้านเขาจะมีกระจก ถ้าเราตัดด้านเนี้ย เราสามารถมองเห็นด้านนู้น ของลูกค้าได้ มันจะทำให้เราตัดผมไวขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะ ตรงไหนกลาง ตรงไหนดำ ตรงไหนอะไรเนี่ยมันมองเห็นเลยนะทุกคนมันจะง่าย แต่ร้านช่างมันติดไม่ได้ แต่ช่างอยากติดมาก แต่ว่ามันทำไม่ได้ก็เลยต้องเป็นการหมุนโต๊ะเอา ลูกค้าบางคนมาอายุมากๆ เราก็เข้าใจเขานะ บางคนเขาก็เวียนหัวนะ <laughs> บางคนเขาก็เวียนหัวนะแต่เราก็ไม่ได้ทำบ่อย เราก็เฉยๆเขาไม่บ่นเราก็ทำไปแต่ว่าเราก็อยากให้งานมันออกมาดีเนาะเราก็เลยต้องหมุน กระจก ทีนี้ พอเก็บด้านข้างแล้ว เดี๋ยวขอหวีหน่อย เราจะซอยเก็บความหนาของขอบ ใส่ไหมคะแล้วแต่ เอาเลย เราจะซอยเก็บความหนาของขอบนะ มันจะมีขอบนิดนึงแล้วมันก็จะดูทื่อๆทีนี้เราจะใช้กรรไกรซอย เราจะไม่ซอยมากนะเพราะฐานลูกค้าผมบางเราจะใช้แค่ซอยปลายๆเป็นการลบขอบแต่ก็ยังให้มีขอบให้เห็นให้มันดู smooth อยู่ ถ้าไม่ซอยเลยมันก็จะทื่อทื่อมันก็ไม่สวยอะทุกคน นะจะให้เห็นแต่ด้านนี้ด้านเดียวนะ เพราะว่าไม่อยากจะหมุนเก้าอี้นะเพราะว่าสองข้างก็คือเราจะทำเหมือนกันหมด จะหมุนอีกทีนึงก็คือตอนเราเช็คงาน ก็อย่างที่บอกนะไม่มีกระจกด้านข้าง เดี๋ยวเราจะเช็คงานโดยการหมุนทีละด้านแต่ตอนตัดเราจะไม่หมุนนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึง จากการหมุน เดี๋ยวขอตัดความยาวเช็คความยาวของผมด้านบนก่อนนะ ถึงลูกค้าไม่ให้ตัดแต่บางทีมันก็จะมีปลอมปลแหลมเราก็ต้องตัดนะแต่ว่าเราอย่าไปตัดเยอะ เราก็ตัดหน่อยเดียว ต้องเช็คด้วย บางทีมันก็มีนิดนึงอะทุกคน แต่ก็ไม่เยอะแต่ก็ควรที่จะต้องเช็คถึงลูกค้าบอกไม่ตัดความยาวนะแต่บางคนก็ ยาวข้างนึงยาวนิ้วเลยมานิ้วข้างนึงยาวเลยมา2 นิ้วเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะทุกคน ก็คือคำว่าไม่ตัดของเขาคือเราก็ต้องเล็มบ้างนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีนิดๆเนี่ย แล้วบางทีส่วนไหนที่เราตัดตรงอย่างเงี้ยแล้วมันทื่อ มันมีความหนาความบางไม่เท่ากันเราก็ซอยปลายนิดนึง ซอยปลายอย่าให้ดูทื่อ แล้วทีนี้ ไม่ตัดแล้วนะคะ พอละ ยกนิดนึงเช็ค ความยาว ไม่ตัดก็เช็คความยาวเห็นไหมมันจะมีส่วนที่เกินออกมาอย่างเงี้ย เราดูด้วยตาเปล่ามันสวยนะแต่ถ้าเราไม่จับยกเห็นไหมคะ มันก็จะมีอย่างเงี้ยเหลื่อมๆออกมาอย่างเงี้ย เหมือนเดิมนะ การตัดด้านข้าง ให้มันทุย ต้องยกอย่างนี้นะ ถ้าเราใช้กรรไกรซอยเลยมันจะแบนมันจะไม่ทุยนะความทุยไม่เกิดนะ การตัดผมสไตล์เนี้ย เราต้องใช้วิธีการยก แล้วตัด ทีนี้นะ เราก็จะหมุนกระจกละ เช็คงานว่า เราไถเนี่ยเงามันสวยไหม ด้านนี้มองในกระจกก็โอเคนะ เพราะว่าฐานผมลูกค้าสังเกตไหม บางคนเขาจะมีลักษณะของฐานผมทีๆอ่ะ มันไม่ถี่ยิบอ่ะ มันจะห่างๆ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  ช่างคิดว่าโอเคมันเหมาะสมมันสวยละ ดูซิว่าเรากันตรงไหม นิดนึง ส่วนความตรงก็นิดนึง เนี่ยบางทีเราดูว่าเอ้ยมันโอเคแล้วนะ แต่พอเราหันใส่กระจกปุ๊บเราจะเห็นเลยว่า ตรงนู้นก็ยังไม่โอเคนิดนึง ตรงนี้ก็ไม่โอเคนิดนึง เราไม่ต้องใช้หวีนะทุกคน ลดขั้นตอนการใช้หวี เราใช้ปัตเตอร์เลียนตัวเล็กเนี่ยขูด ขูดเหมือนเดิม ทุกคลิปแหละนะ ช่างก็จะบอกให้ใช้ปัตเตอร์เลียนนี่แหละขูด ไม่ต้องขึ้นหวีนะทุกคน มันจะง่าย แล้วมันก็จะสวย ประมาณอย่างนี้นะคะ ขูด โอเคละ ด้านนี้โอเค ด้านนี้โอเค ด้านนี้ ด้านนี้ก็สวยนะทุกคน ถ้ามันสวยแล้วเราก็ไม่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรมาก แต่ถ้าตรงไหนเราดูคิดว่ามันยังไม่สวยเราก็ต้องเก็บนะ เป็นไงคะ ชอบไหม อันนี้ก็คือโจทย์ที่ลูกค้าอยากได้เนาะ ฐานผมบาง อยากได้สั้น แต่ว่าไม่เอาขาวเนาะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ลูกค้าบอกชอบนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือ จะไม่ได้สอนเรื่องการกันขอบไปในตัวแบบนี้นะ เดี๋ยวทุกคนไปดูในคลิปที่สอนกันขอบเนาะ ก็คือทรงก็จะประมาณนี้ ตามโจทย์ลูกค้าที่ให้มาไม่ขาวแต่ต้องการสั้นนะคะ แล้วก็ฐานผมลูกค้าข้างบน ไม่ต้องตัดเพราะว่าเป็นผมเส้นเล็กแล้วก็บางแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับพรีเซนเตอร์ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะทุกคน รดาบาร์เบอร์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย